สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ในวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องนักแคทเกมฟันแฟมิลี่ทีวีนะคะเย้ และในวันนี้เราก็จะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่า หอคอย My Melody นั่นเองนะคะ แต่จริงๆเป็นหอคอยน่ารัก แต่หอคอยน่ารักก็หมายถึงว่าเป็นหอคอยตุ๊กตาอะไรแบบนี้นะ ก่อนจะไปเล่นก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์และที่สำคัญกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะนั่นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะทุกคน หอคอยน่ารักมาอีกเช่นเคย ก็คือหอคอย My Melody นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะกระโดดอันนี้ก่อนเลยนะคะทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ แล้วก็ขึ้นบันไดเลยจ้า แบบปีนป่ายเลยอะ กระโดดไปฝั่งนู้นเลยจ้าทุกคน รู้สึกว่าเหมือนเราอะเป็นคนที่ชอบเล่นหอคอยอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวต่อไปเราจะมาถ่าย หอคอยสตรอเบอรี่กันนะ แต่ก่อนจะไปถ่ายหอคอยสตรอเบอรี่นะคะ เรามี EP 2 ด้วย EP 2 นั่นก็คือ หอคอยคิตตี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนดูหอคอยคิตตี้นะ อุ้ยมีรูป My Melody ด้วยอะน่ารักมากเลยอะทุกคน รู้สึกว่ามันเหมือนดูน่ารักมากอะ ขอเหยียบน้องหน่อยก็แล้วกันนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตกอีกแล้ว ใครวะเนี่ย มันปีนป่ายแล้วก็เป็นแบบนะติ้งติวติ้งติวอะไรก็ไม่รู้ ก็มาพบกับน้องอีกแล้ว My Melody น่ารักมากอะน้องชูแขนให้เราด้วย แล้วก็ทำขา นี่ขามีเหมือนแมวเลยอะ น่ารัก อันนี้มันเริ่มหยุดนิ่งแล้วก็กระโดดไปเลยจ้ะ ไว้ไม่ได้กินฉันหรอกย่า งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปเลย คือเราไม่ได้สังเกตตรงนี้เลยนะ ว่ามันเป็นบันไดเลื่อน โอ้ที่เรากระโดดมาก็สูงอยู่นะทุกคน ถึงว่าสูงอยู่ ปรับมุมก่อนให้มันเข้ากัน นะ โอเค กระโดดต่อไปเลยจ้ะ เฮ้บโห หัวใจ อุ๊ย ตกอีกแก้ว นี่ไง เราเพิ่งสังเกตว่ามันมีบันไดเลื่อนอยู่ คือแบบเราไม่ต้องเดินเองแล้วนะเว้ย คือเราอยากรู้ว่าตอนจบอะมันจะมีที่นั่ง My Melody ให้ไหม ก็อยากรู้อยู่นะ เพราะเห็นมีคนเล่นแบบเนี้ยแล้วก็มีที่นั่ง My Melody โคตรเยอะอะเราก็เลยลองมาเล่นแมปนี้ดู คือมันน่ารักมากเลยอะโอ้แม่เจ้า แบบเนี้ยจะไม่มีคุโรมินะทุกคนจะที่เราเห็นอะจะมีคิตตี้ ชินนามอน My Melody แล้วก็อะไรวะไอตัวสีดำๆที่มันเป็นเป็ดอะ เราไม่รู้อะ โอ้โห มาดูกันว่าเราจะตกอีกหรือเปล่า ถ้าตกนี่เดี๋ยว โอ้ my god ทุกคนรู้เปล่าว่าทำไมถึงเราแต่งตัวเป็นแบบนี้ เพราะแมปเนี้ยมีการแต่งตัวให้ ใช่แล้ว แต่จริงๆเราไม่ได้มี Robux หรอก แต่คือมันมีการแต่งตัวให้เราไง อันนี้คือแบบมองข้างล่างเลย แบบรู้เลย รู้เลยจ้าอีหนู อันนี้บันไดเลื่อนหรือเปล่าอะไม่รู้อะ แต่รู้สึกว่ามันเดินเร็วนะเว้ย จริง รู้สึกว่ามันเดินเร็ว กระโดดเลยจ้ะอีหนู ไป มาดูกันว่าฉันจะผ่านหรือเปล่า โอเค กระโดดไปเลย กระโดดไปต่อเลยจ้า อย่าตกก็แล้วกันนะ อย่านะ อย่า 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 ไม่ได้กินฉันหรอกจ้ะ ก็ไม่ได้กินฉันอยู่ดี อ่ะฮ่าฮ่า ไปกันต่อ เฮ้ย รู้สึกว่าเหมือนเราจะถึงแล้วนะเว้ย นี่เดี๋ยวเราจะมานับ 1 2 3 ไป อุ้ย จริงๆทุกคนมันมีที่นั่งด้วย เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะ อันนี้จะเป็นตัว My Melody นะทุกคน จุ๊บน้องไปหนึ่งจุจ้า นี่ที่นั่ง อุ้ยโคตรเฟี้ยวเลยอะ แล้วก็ My Melody ชูแขน จุ๊บน้องหน่อย จุ๊บน้องหน่อย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันก่อน ไปนั่งก่อนจ้า ทุกคน EP 2 ก็มีนะ EP 2 เราจะถ่ายกับหอคอยคิตตี้นั่นเองนะคะทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บ๊ายบายจ้า